คำเตือนคลิปนี้มีการ spoil ทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องกับฉากต่อสู้ใน Godzilla ปะทะคอง นะครับเตือนแล้วนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งวันนี้คือสกู๊ปโกจิระกันนะครับ จริงๆผมกะทำคลิปที่มีการ spoil เนื้อหาของก็ปะทะคองในสัปดาห์หน้าผมได้ทำพอดแคสต์ไว้แล้วนะครับ featuring กับอีกช่องนึง แต่ พอผมได้อ่านไอ้คลิปผมทำไอ้ความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยต่อ Godzilla ปะทะคองที่ไม่ได้ spoil เนาะมันก็มีคนเม้น spoil อยู่ดีนะ แล้วก็จะมีบางคนที่แบบบอกการต่อสู้ว่ามันเสมอกันอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งจุดนี้ผมรู้สึกแบบ ไม่สบายใจก็เลยกะจะมาชี้แจงแถลงไขว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้เสมอกันแน่นอนนะครับตัวผู้กำกับก็บอกเองว่านี่ไม่ได้เสมอ ซึ่งผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมฉากต่อสู้นี้ผลแพ้ชนะมันเป็นยังไงนะครับจะอธิบายเฉพาะฉากต่อสู้ ส่วนเนื้อหา spoil โดยรวมเนี่ยเดี๋ยวจะตามมาภายในอาทิตย์หน้าช่วงพอดแคสต์อะไรแบบนั้นนะครับ ก่อนอื่นก็ขอพูดถึงต้นฉบับก่อน 1962 นะครับ 1962 นั้นเรียกว่าเป็นที่ถกเถียงมาตลอดนะครับด้วยความที่เวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้บอกเป็นทางการว่าใครแพ้ใครชนะนะครับเราจะเห็นว่าไอ้2ตัวเนี่ย มันก็ตีกันไปตีกันมาตีจนพังปราสาทจากนั้นมันก็กลิ้งหลุนๆตกทะเลไปทั้งคู่แต่คนที่โผล่มานั่นคือตัวคองแล้วก็ว่ายน้ำกลับมาที่เกาะของมันนะครับซึ่งตัวก็อดซิลล่ามันก็อยู่ในน้ำอยู่แล้วมันเหมือนแบบสู้เสร็จแล้วก็แยกย้ายดังนั้นมันจึงดูไม่เป็นทางการว่าใครชนะจริงๆนะครับถึงแม้เราจะเห็นว่าในฉากเนี่ยคองมันโผล่มาคองก็อาจจะชนะอะไรแบบนั้นแต่ในเวอร์ชันตัดต่อใหม่ภาษาอังกฤษของฝั่งอเมริกันเนี่ยคองชนะนะครับ แต่ด้วยความที่นั่นแหละยังไม่ที่ตกเถียงกันในปัจจุบันนะครับตัวอดัมวิการ์ดก็เลยอ่ะ หนังเนี่ย เป็นการตอบโจทย์ในวัยเด็กว่าตกลงใครชนะอะไรแบบนั้นนะครับ ตัดสินรู้แพ้รู้ชนะไปเลย ซึ่งผมก็จะพูดถึง conflict ก่อนนะครับการต่อสู้ของสัตว์ประหลาดหรือแม้แต่ตัวละครเนี่ยทุกครั้งมันต้องมี conflict ความขัดแย้งอะไรบางอย่างที่มันสองนี้ต้องมาตีกัน อย่างแรก2ตัวนี้ไม่ได้มี conflict ที่แบบที่ต้องมาเจออะไรกันมากเลย อย่างแรกเลยก็อดซิลล่าเราจะเห็นว่าก็อดซิลล่าภาคนี้โคตรนักเลงนะครับ จริงอยู่พอรู้ concept ของมันใน2ภาคก่อนว่ามันคือ King of the Monster มันคือสัตว์ประหลาดผู้เป็นใหญ่ มันจะกำจัดภัยคุกคามหลายอย่างที่อาจจะส่งผลกระทบต่อวงจรของโลก หรือว่าส่งผลกระทบต่อบัลลังก์ของมันนะครับ อย่างมูโตคือปรสิตต้องกำจัดมันก่อนที่มันจะมีเยอะ หรือกิโดล่าเป็น alien species ต้องกำจัดมันทิ้ง และเราเห็นในเครดิตต้นเรื่องว่าก็อดซิลล่านั้น defeat หมดทุกตัวแล้ว ชนะหมดทุกตัวแล้วแบบโอ้โห win หมดนะครับ ที่เหลือ defeat แพ้หมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราเนี่ยไม่เห็นสัตว์ประหลาดที่เหลือเลยนะครับ แต่เดาพวกนั้นคงไม่ตายหรอกก็แค่แพ้แล้วก็กลับไปที่ที่ที่มันอยู่นะครับก็อดซิลล่าแค่วนเวียนไปทั่วโลกเพื่อ หาคู่ต่อสู้หรือไม่ก็แบบ เรียกว่าไงอะคงบัลลังก์ของมันเอาไว้ และเหลือคองตัวที่ ก็อดซิลล่ายังไม่เคยเผชิญหน้ากันในตอนนี้นะครับคองถูกกักไว้ในเกาะกะโหลก แต่เราเจอว่าคองนั้น motivate ของแกนั้นแกไม่ได้อยากจะเป็น king ด้วยซ้ำ แกอยู่โดดเดี่ยวเหงาเปล่าเปลี่ยวมาตลอดและบ้านของมันก็เล็กเกินกว่าที่มันจะอยู่ได้บ้านมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ดังนั้นเป้าหมายคองคือกูจะกลับบ้าน และมนุษย์ก็มาแทรกแซงนู่นนี่นั่นแล้วพาคองไป Hollow Earth แล้วก็อดซิลล่าก็สัมผัสได้ว่าอ้าวเฮ้ยมีผู้ท้าชิงอะไรแบบนั้นนะครับคองไม่ได้คิดจะท้าใครเลย เกิดการต่อสู้ยกแรกขึ้นนะครับ ยกแรกก็ผลน่าชัดเจนแหละ เพราะว่าแค่ภูมิศาสตร์นี่คือก็คนละภูมิศาสตร์กันแล้ว คองไม่สามารถสู้แบบนั้นได้นะครับ แน่นอนคองก็แพ้อนาถนะครับ คือสู้อะไรก๊อตไม่ได้เลยนะครับเราเจอว่าก๊อตนั้นแกไม่ได้คิดจะฆ่าคอง แกแค่เห็นว่าอะถ้ายอมแล้ว มันก็ไป แค่นั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคองแล้วก็ฝั่งของมนุษย์นะครับ เพราะว่ามนุษย์อยู่ฝั่งคองไง ดังนั้นก็อดซิลล่าก็เหมารวมว่ามนุษย์กลุ่มเนี้ยอยู่ฝั่งของคองไปด้วย แล้วก็ยกที่ 2 ก็เริ่มต้นที่ฮ่องกงนะครับ คราวนี้ คองเนี่ยแกไม่ได้มี conflict กับก็อดซิลล่าแล้ว แกไม่จำเป็นต้องมาสู้กับก็อตแต่ก็อตดัน เรียกได้ว่าเผลอไปพังบ้านของมันโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เราเห็นว่าตอนที่คองไปที่Hollow Earth อะแกเห็นบ้านของมันนะครับ เป็นปราสาทของมัน แกคิดว่าเออมันคือ king แล้วอย่างน้อยเออมีบัลลังก์ของมัน แล้วมันก็เห็นว่าไอ้ขวานของมันเนี่ย ไอ้ตัวคล้ายๆครีบหลังเนี่ยมันสามารถชาร์จพลังในวังของมันได้ แต่การชาร์จพลังเนี่ยมันทำให้ก็อดซิลล่ารู้สึกถึงภัยคุกคามของมันไงที่มีต่อมัน มันเลยเป่า จุดเนี่ยโคตรเวอร์Atomic Breath คือเจาะทะลุโลกไปเลยนะครับ แน่นอนว่าบ้านของคองที่คองอุตส่าห์ได้บ้านใหม่ปราสาทใหม่ก็พังยับนะครับ คราวนี้คองก็โกรธสิครับ คือแบบใครมาพังบ้านกูวะกูอุตส่าห์ได้บ้านใหม่นะครับ คราวนี้ก็เกิด conflict ต่อมาคือคองสู้เพื่อบ้านมันนะครับ ส่วนก็อดซิลล่าก็นักเลงเหมือนเดิมนะครับ คือจริงตอนนั้นก็อดซิลล่าก็ไม่สนใจคองนะ เพราะว่ามันชนะไปแล้ว ตอนนี้เป้าหมายของมันก็คือตัวที่คนก็รู้ว่าตัวอะไรนะครับ เพราะมาสัมผัสได้นะว่าไอองค์กรเอเปกอะไรนั่นมันพัฒนาตัวนั้นอยู่นะครับก็อดซิลล่าก็กะจะไปกำจัด แต่คองนั้นก็นั่นแหละโกรธเรื่องบ้านนะครับ ก็โผล่ขึ้นมา สังเกตหน้าก็อดซิลล่าได้เลยว่ามาคงบ่นมันว่ามึงอีกแล้วเหรอ สุดท้ายเกิดการต่อสู้ยกที่2นะครับ ตอนแรกก็อดซิลล่าจะได้เปรียบเนื่องจาก Atomic Breath ของมันนั้นโกงมากนะครับเรียกว่าผ่าตึกไปชิ้นๆคองก็พยายามจะหลบนะครับ ร่างกายมันก็ไม่อึดอะไรมากเนาะ จนกระทั่งคองได้รับรู้ว่าเอ้ยขวานของมันเนี่ยต้าน Atomic Breath ได้นะครับ ซึ่งก็มีช็อตคารวะต้นฉบับเนาะที่เอาไอ้ด้ามขวานไปเสียบเข้าปากก็อดซิลล่านะครับ และยกที่2คองชนะนะครับเราเห็นว่าก็ช็อตตัวอย่างเนาะที่คองเนี่ยใช้ Battle Axe เนี่ยรับถึงเบลสแล้วก็ฟาดไปที่หัวก๊อตเต็มๆจนก๊อตนี่คือหงายไปเลยนะครับ แล้วศึกก็เหมือนพักชั่วคราวเพราะคองเองก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับมันจะดีแล้วจนกระทั่งก๊อตกลับมาอีกแล้วนะครับคราวนี้ ไม่รู้คิดเองหรือเปล่าดูเหมือนการโจมตีคองขนาดนั้นเนี่ยทำให้ก็อดซิลล่าไม่ปล่อย Turbulence เลยอะมาปล่อยทีต่อสู้กับไอตัวที่ว่า เพราะเราเจอว่าก็อดซิลล่าไม่ปล่อย Turbulence แล้วและคองก็ไม่ใช่ขวานแล้วคราวนี้ทั้งสองฝ่ายต่างต่อสู้แบบมวยปล้ำสัตว์ประหลาดสัตว์ป่าเพราะก็อดซิลล่าเราไม่เคยเห็นก็อดซิลล่าสู้แบบนี้แน่ๆก็อดซิลล่าคือแบบ คลานข่วนพุ่งเข้าไปงับคือไม่เคยเห็นก็อดซิลล่าตะเกียกตะกายต่อสู้แบบนี้มาก่อนปกติมันจะสู้แบบเท่ๆเนาะใช้หางฟาดบ้างใช้ตีนเหยียบบ้างใช้ น้อยหมัดก็แบบแค่ผลักนู่นนี่นั่นนี่คือแบบโอ้โหคลานเข้าไปข่วนน่ะจนคองนี่คือต้องแบบ คลานถอยหลังอะไรแบบนั้นน่ะเป็นอะไรที่โอ้โหไม่สุดตีนมากนะครับเราก็จะว่าผลครั้งนี้คองน็อกแบบน็อกเลยนะครับแล้วผมก็ชอบช็อตนี้มาก อย่างที่บอกไปก็อดซิลล่าไม่ได้ motivate ที่จะฆ่าไคจูตื่นโดยไม่จำเป็นถ้ามันไม่มีผลกระทบอย่างพวกแบบมูโตหรือกิโดล่าเนาะแกเหยียบร่างคองแล้วก็คำรามใส่อารมณ์ประมาณว่า จงสยบต่อข้า อะไรแบบนั้นนะครับคืออารมณ์ประมาณนั้นเลยส่วนคองก็เหมือนพยายามต่อสู้เครื่องสุดท้ายคำรามใส่เครื่องสุดท้ายนะครับ พอคองอ่อนแรงปุ๊บคองก็แบบ น็อกไปเลยนะครับส่วนก็อดซิลล่าเห็นว่าไอ้นี่แม่งหมดสภาพแล้วก็ปล่อยไปเลยมันไม่แคร์เลยแล้วค่อยไปกำจัดศัตรูแท้จริงของมันนะครับดังนั้นยก3เนี่ย คองแพ้แบบแพ้น็อกเลยครับแพ้น่วมเลยนะครับ จนกระทั่งไม่มียก4หรอกเพราะว่าไอการสู้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยอเมริกัน tag team กันนะครับเราเจียวก็อดซิลล่าก็ต่อสู้กับตัวที่สมมติ spoil คือเมกะก็อดซิลล่านะครับเราจะเห็นว่าเมกะก็อดซิลล่านั้นโกงมากเราไม่เคยเมกะก็อดซิลล่าที่ต่อสู้ระยะประชิดได้เจ๋งขนาดนี้มาก่อนนะครับก็อดซิลล่ากลายเป็น กระสอบเอาไว้ เหยียบเอาไว้ฟาดเอาไว้ต่อยดีๆนี่เองนะครับ และดูเหมือนพลัง Turbulence ก็อดซิลล่าตอนนี้จะอ่อนแรงลงมากหลังจากสู้กับคองนะครับเพราะว่า พลัง Turbulence สามารถเจาะพื้นโลกได้แพ้เลเซอร์สีแดงของเมกะก็อดผมก็ไม่รู้ว่าเลเซอร์แดงของเมกะก็อดมันเก่งแค่ไหนนะ แต่ตอนที่ช็อตไฟปะทะกันเนี่ย ดูเหมือนลำแสงก็อดซิลล่ามันแผ่วลงจนดูเหมือนแทบจะเป็นเหมือนไฟต่อสู้กับมูโตเลย เราเป็นว่าฝั่งมนุษย์ก็ช่วยคองให้คืนสติกลับมาได้อีกครั้งนะครับ อะไร ปั๊มหัวใจ และคองก็รับรู้ว่าคราวนี้ศัตรูคือไม่ใช่ก๊อตแล้วศัตรูจริงคือไอเศษเหล็กนั่นต่างหากนะครับทั้งสองคนเขา tag team กันแต่เสียดายแค่มันแป๊บเดียวเอง เพราะตอนหลัง ก็อดซิลล่าก็ได้เป่า Turbulence ใส่ขวานมันแล้วก็ให้คองเนี่ยปลิดชีพตัวเมกะก็อดซิลล่านะครับ หลังจากนั้นฝั่งมนุษย์ก็กลับมาเจอกัน happy นะครับคองก็เหมือนไอเหนื่อยไงคองก็เหนื่อยก็ขอพักก่อนนะครับ จนกระทั่งก็อดซิลล่าแม่งลุกขึ้นมาอีกแล้วนะครับคราวนี้คองก็เหมือนแบบหยิบขวานขึ้นมาพร้อมสู้ไง ซึ่งอย่างที่บอกไปก่อนนี้ครับ conflict สองนี้มันไม่ได้เป็น conflict ที่สองฝ่ายมีต่อกันเนี่ยจึงอยู่ก็อดซิลล่าหาเรื่องคองเพราะว่าก็อดซิลล่ามันต้องการคงตำแหน่งของมันเอาไว้ส่วนคองเนี่ย แกไม่ได้มีความแค้นตัวก็อดซิลล่าแกแค่อยากกลับบ้านของมันอยากอยู่บ้านใหม่บ้านแท้จริงของมันนะครับบ้านที่มันสามารถอยู่อย่างสงบสุข แต่ Godzilla ก็มาถล่มบ้านมันอีกทีในรอบที่2อะไรแบบนั้นนะครับ แต่พอน้องเจียมาบอกว่าGodzilla จริงมันเป็นศัตรูของมันนะครับและคองก็เห็นเหมือนเห็นว่าแบบถ้าสู้ต่อไปเนี่ยมันก็เหมือนเสียเวลาเปล่าอ่ะมันไม่อยากจะเป็นราชาซะหน่อยนะครับ คองมันแค่อยากได้บ้านเนาะดังนั้นคองจึงเลือกวางอาวุธนะครับเป็นการยอมแพ้นะครับ แต่มันก็ไม่ก้มกราบเหมือนกับสัตว์ประหลาด King Monster เนาะมันแค่ยอมแค่นั้นนะครับยอมแพ้มันไม่คิดจะต่อสู้แล้วนะครับ Godzilla ก็โอเคแล้วมันก็ว่ายจากไปแค่นั้นเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่านี่คือการตัดสินแพ้ชนะอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่การเสมอกันนะครับ เพราะการต่อสู้กันมันไม่จำเป็นต้องมีใครตายไปข้างหนึ่งเนาะแค่มีผู้ชนะอีกฝ่ายหนึ่งก็ยอมแพ้แค่นั้นก็จบแล้วนะครับซึ่งผมคิดว่า2ตัวเนี้ยสู้ที่สมศักดิ์ศรีดีนะครับ Godzilla ก็ไป King of the Monster ต่อไปส่วนคองก็ได้บ้านที่อยู่ใหม่ของมันนะครับแล้วก็อยู่ happy ในโลกของมันนะครับก็ประมาณนี้กับบทสรุปของศึกทั้งสองฝ่ายนะครับ ดังนั้นเวลามีคนเมนว่ามันเสมอกันผมก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ไงเพราะตัวผู้กำกับก็บอกเองว่านี่คือศึกตัดสินที่มีผู้ชนะจริงๆนะครับ ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่า Godzilla เป็นฝ่ายชนะแล้วคองเนี่ยยอมนะครับเป็นฝ่ายยอม เพื่อต่างฝ่ายจะอยู่อย่างสงบกันสักทีนะครับ เราถึงฝั่งมนุษย์ด้วยเนาะ มนุษย์นี่คือแบบโอ้โหมาตายเป็นเบือแน่เลยศึกของสองตัวนี้มันตีกันนะครับ ก็ประมาณเนาะแล้วท่านผู้ชม คิดเห็นยังไงกับผลลัพธ์ของศึกระหว่างสองฝั่งนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับแต่ผมคิดว่ามันสมศักดิ์ศรีแหละฉากต่อสู้มันป่าเถื่อนมันดูมวยปล้ำสัตว์ประหลาดโคตรๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่อง Art Talkative Godzilla เอยลูบี้เอยแป๊สลิปเอยโดรามันพีเตอร์ทูเมเตอร์คอมมาเคอร์ติดตามได้นะครับผมมีเฟซบุ๊กตัวเกิดฐานในเฟซได้ทูไม่สตอกเท่าไหร่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ